Subscribe.
เตรียมคราฟเลย กระดาษ ชอบสลับกระดาษกับหนังวัว โอเค มา อันเบรกเราต้องต้องใส่ทุกอันเลยนะฮะสำคัญมาก ยังไม่หาย โอ้มันก็หายไปมั่งแล้วนะ สามสิบ มาสอง ไหนๆก็มาละแลกไอ้ไม้เพิ่มเลยก็ได้ เก็บของสักหน่อยเลยไม่ใช่ นี่ยังนี่ยังนี่ยัง นี่ยัง ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวก็ไม้มา ไม้ ไม่อยากแลกไม้เบิร์ดก่อน ไม้เบิร์ดเรามันยังน้อยนะครับ น่าจะได้อีกสัก เล่มก็น่าดีนะ อืม รอยมันไล่เวทมนต์คาถา โอเคครับ <laughs> โอเคพอ อุ้ยเวล แรกเท่าที่แรกได้ตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ได้มาห้าเล่ม โอเค ใส่มาก่อน อืม มาคุกกิ้งก่อน ต้องการถ่านแบบมหาศาลอยู่นะ โอเค ไป หาเพชรดีกว่า เอา เอาไว้แบบใส่ชุดเลยนะฮะ เจอเป็นเลสโตนนะครับผม โอ้ my god very nice หกโอเค โอเค ทอง เอาไอ้ขาไปบนทองเอาบนทองอะไรนะ มาหน่อยแล้วกัน โอเค nice โอ้โห เป็น โอ้ ใหญ่มาก ห้าก้อนอ่ะ ห้า ห้าถึงหกก้อนเลยเลยตรงนี้ โอ้โห เยอะมาก เป็นกองที่ใหญ่มาก แป๊บนึง ได้มาสิบห้า โอ้ my god สอง โอ้โห มีหนึ่งนะตรงนี้ สอง สาม โอเค มีสาม หนึ่งนะ นั่นหนึ่งนะ นั่นหนึ่ง Holy shit My god เอ่อ ดูนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดมีหก โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลย แล้วก็ทอง โอเค ได้มาเท่าไหร่ สามสิบหก โอ้ my god ปิดก่อน กลับเรากลับบ้านเรากันเถอะ อืม วันนี้ได้เยอะเลย เพื่อคราฟชุดคราฟอะไรได้ครบเลยนะ กล่องใส่หิน ในกล่องใส่หินละ นี่มันบ้านหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมแล้วเนี่ย โอ้โห มีแต่โครงแต่แต่คลังเก็บของเนี่ย มันถึงเวลาที่เราต้องขยายแล้วมั้ง เดี๋ยวผมขยับขยายมั้ง ใช่ผมว่ามันถึงเวลาที่เราต้องขยับขยายแล้ว ปั๊บ ขายกระดาษก็ได้ได้ดีอยู่นะ เพราะว่าผมทำฟาร์มกระดาษด้วยได้นะ เพราะว่าโมเดลฟาร์มกระดาษผมว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเด็กครับ โอเค เราได้พอได้สำหรับ mending แล้วก็ นี่แล้ว unbreaking พอได้ unbreaking มาเดี๋ยวก็ mending ใช้ประมาณเท่าไหร่วะ mending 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 ยี่ห้า โอ้โห เอาเลย mending เอาไว้ใส่โล่นะ เราใส่โล่อันใหม่เลย โล่อันเก่า โล่ โล่อันที่มันเนี่ย ที่เราใช้อยู่เนี่ย อย่าแบบเพิ่งไปใส่ ใส่อันใหม่ไปเลย จะได้คุ้มกว่านะฮะ ต้องโมมาซ่อมกัน ส่วนอันเบรกนี้ ตีรวม แต่เราก็จะตีใส่ขวานอีกทีนึง เพราะว่าขวานกับพี่แอ็กนี่เป็นสิ่งสองอย่างที่ไม่ใช้เยอะมากจริงๆนะ ถ้าคุณจะสร้างฐานสร้างอะไรนี่คือต้องใช้สองอันนี้แหละ แบกตัวแบกตัวแบก อันเบรก ตีอันเบรกสองอัน เนี่ยเบรกสาม ส่วน mending ตีโล่ น่าพอตีได้นะ โล่มีอยู่แล้วตัว ตี mending ไม่ต้องมัวสร้างโล่ใหม่แล้วนะ จริงอยู่ที่เรามีเหล็กกับไม้ infinity แต่ เดี๋ยวถือกับตัวไม่ต้องปลดไปปลดมาอยู่มันมันมันดีกว่าอยู่แล้วนะ อันนี้ผมก็ ฟาร์มม็อบ อันนี้เป็นฟาร์มสำหรับ อี เอ็กซ์ พี นะไม่ได้มันไม่ได้เป็นฟาร์มของม็อบโดยตรงนะเดี๋ยวผมวางแผนว่าผมจะทำฟาร์มม็อบตรงๆนะฮะ ผมต้องการ gunpowder มาระเบิดระเบิดไอ้ถ้ำนะ มาแล้ว ปรับ render distance ให้ต่ำเข้าไว้นะ อืม ระเบิดค่า